สี่ท่านนะครับ ในพิธีชาปนกิจศพของนายชายดวงใจ ในครั้งนี้ ได้รับเกียรติจากนายโยธิน มูลกกุล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะพุง ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีชาปนกิจศพ และเป็นตัวแทนในการทอดผ้ามหาบังสุกุล โอกาสนี้เรียนเชิญนายโยธินมูลกกุล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะพุง ทอดผ้ามหาบังสุกุล เรียนเชิญครับ ในพิธีชาปนกิจศพของนายชาย ดวงใจในครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระอธิการสมพรยตินทโรเจ้าอาวาสวัดสะพุงท่านเมตตามาเป็นประธาน ในพิธีชาปนกิจศพฝ่ายสงฆ์และเป็นองค์พิจารณาผ้ามหาบังสุกุล โอกาสนี้กราบนิมนต์พระอธิการสมพรยตินทโรเจ้าอาวาสวัดสะพุง พิจารณาผ้ามหาบังสุกุลกราบนิมนต์ครับ
อนิจจาวัตสังขาราอุปัฏฐวายธรรมิโน อุปัฏฐิตวานิรุนทันติเตสังอุปาสมุตโก
ครับกราบนมัสการขอบพระคุณ พระอธิการสมพรยตินทโรขอบพระคุณนะครับท่านนายกโยธินมนกกุล นะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะพุงไว้ณโอกาสนี้นะครับ ลำดับต่อไปพระสงฆ์กราบนิมนต์นะครับวางดอกไม้จันทน์จากนั้นนุ่งขาวห่มขาว ตามลำดับต่อจากพระคุณเจ้า เชิญ คุณสายสมรคุณหลาน ไปต่อเด้อไปต่อหลวงปู่หลวงพ่อนี่ไปทางนี้ ต่อต่อถ่าย จากนั้นเสร็จแล้วเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินะครับ ที่ร่วมในพิธี ร่วมวางดอกไม้จันทน์เพื่อแสดงความเคารพและแสดงความอาลัยนะครับเป็นครั้งสุดท้ายให้กับผู้วายชนนะครับขอเรียนเชิญครับ เชิญเชิญผู้ที่อยู่ทั้งในนะครับในบ้านกับไต่ตารางเท่านี้ก็เชิญนะครับไต่ถุนเท่านี้ นะครับร่วมวางดอกไม้จันทน์ นะครับจะประกอบพิธีฌาปนกิจ ตัดขั้นตอนประชุมเพลิงออกไปนะครับที่เหลือจัดอยู่นี่ทั้งหมด นะครับ จัดอยู่ที่บ้านเจ้าภาพหลังจากนั้นเราก็เคลื่อนย้ายรวมส่งสการ นะครับอยู่ที่สถานที่ประชุมเพลิงมีอยู่ขั้นตอนเดียวก็คือสวดหน้าไฟ นะครับสวดหน้าไฟ นะครับก็ให้ทางฝ่ายบัญชีเฮาเตรียมปัจจัยเพื่อถวายพระเจ้าพระสงฆ์องค์สวดหน้าไฟ นะครับไปนำ นี่แหละครับเขาว่าอันความตายชายนาลีหนีไม่พ้น จะมีจนก็ต้องตายกลายเป็นผี ถึงแสนรักก็ต้องร้างห่างทันที ไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้า จริงหนาเรา นะครับ จะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี จะเป็นคนจนคนรวย จะเป็นยาจกและสรรพสัตว์ทั้งหลายกะนี้ความจริงบ่ได้ก็คือ อนิจจังทุกขังอนัตตา นะครับเป็นสิ่งที่เที่ยงแท้และยั่งยืน อ่ะเครื่องเสียงเข้ากับเปิดเพลงนำอ่าเปิดเพลงนำ นี่แหละพี่น้องเขาว่า อนิจจาอาลัยไม่กลับแล้ว ดุจดวงแก้วแตกดับกลับสลาย ล่มโพทองเคยปกป้องต้องมาลาย เลือนลับหาย สุดอ้างว้าง ล้างเลือนใจ นะครับ นี่แหละชีวิตของมนุษย์เฮา นะครับ ผลสุดท้ายกะบ่มีผู้ใดใหญ่ไปกว่าโลงหีบ นะครับได้เข้านอนกันทุกคน วาระนี้โอกาสนี้เป็นคิวของนายชาย ดวงใจ นะครับเป็นคิวของนายชายดวงใจ เฮาในฐานะผู้อยู่เบื้องหลัง ก็ร่วมแสดงความเคารพแสดงความอาลัย นะครับ แล้วก็ร่วมส่งสการท่าน ว่างดอกไม้จันทน์แล้วก็หยิบ